สวัสดีครับ มื้อนี้วันอาทิตย์ที่เก้า วันนี้เรามาอยู่ที่สวนพี่อ้นครับผม
เริ่มเลยติ
เริ่มเลย มาอยู่ที่สวนพี่อ้นวันนี้วันอาทิตย์ที่เก้า ตุลา วันนี้เรามา กินข้าวปลากันครับ อยู่สวนพี่อ้น กับบาวเร่ เดี๋ยว ทีมงานที่มาเรื่อยๆครับ นัดกันไว้เบิดแล้ว เดี๋ยวสมาชิกมาเพิ่มเรื่อยๆครับ เพิ่งมาถึงครับ เดี๋ยว ทำการแต่งอุปกรณ์กันครับ เดี๋ยวมาชมกันเรื่อยๆครับ บ่เต็มก็สร้างหามกลับด้วยมือ
ไอ้ก็บ่ใส่ขนมปังนะ เอามันยังบ่เปลือง ง่ายเลย
ว้าย
เดี๋ยวว่า
บ่เรียกครับเสียง
สาม
เรียนนานนี่ เป็นใบ ปิวดอก ไอ้อ้วนน่ะท่านสปิวน่ะได้ได้เรียนสปิวน่ะ
อืมในท่านนี่
เปลี่ยนดวงเดี๋ยวผมเปลี่ยนดวงเบียดก่อนผมซื้อเบียดมาใหม่ดอกเบอร์สี่ใส่แม่งเบอร์สี่เลย
เอาเลขป่านะ ขนมปัง บอกว่าเราเดิน อืมใช่ มึงพกกิโตเป็นอย่างเดียว ไม่จะดักคนกลางข้างมึง
เนี่ย
ลุ่มสามกูขอจะจึกเหรอมึง
เออ
เดี๋ยวเชื่อใจรถไอ้ ใส่เบิด
ไอ้มีไอ้โทรหาไอ้มีกวันเดี๋ยวไอ้ซักผ้าให้ข้าวก่อนมาสั่น
ไอ้จะมาได้ไอ้ ไปยังเบาเลย ซื้อกาแฟเมีย
ไม่คิดเรียกกันติมื้อนี้ เอออยู่กับเนี่ย เราสรุปเราเฮ็ดบุญนี่หยัง
เข้าไปเนาะ แม่งรถแว่น หรูๆทั้งนั้นเลย เข้าไปข้างหลังอีกแมงเบนบัดเนี่ยแว่นเบนนี่
โอกาสไก่
ว่ามันรถบัส ว่าถือสร้อยบ่วะ แมนอยู่นะวะ เฮ้ยโทรหาเบาเรียกกันนะวะ เฮ้ย สระน้ำ ทางบ้านเบาเรียกเป็นแต่ตกอยู่หันอยู่เด้เป็นแต่มีปรากฏหลายเด่น
วันนี้ใส่ดี
ไปโหลด
นี่ดิ ตะกอมันก็นี่
สวัสดีครับผม เดี๋ยวมา ปั้นแรกครับเดี๋ยวมาตีเงียปั้นแรกไว้ สีได้โตบ่เมื่อนี้
พยายามจะจะสูบเหล้าครับมันกินเหล้าใส่หลายเด้อ ถ้าเทียมฟุกเป็นคนติดตามหลาย
จะ
เดี๋ยวมาลองเงียปั้นแรกครับ
ยัดไทยไปเถอะ
ตัดออกตัดออกตัดออกมันจะเป็นคนนี้
อืม
ไปแล้วลากไปแล้ว เดี๋ยวมาลองปั้นแรกครับ
จมน้ำเลยเหรอ
เออท่านใด
โอ้ยห่านแบบที่มากวนเถอะเนาะแบบนี้เนาะ
หุ่นจมน้ำแล้ว
นี่นะ ตีเงียใส่ได้นี่
นั่นละเลิกคือกัน แค่จะปิดรอยเบ็ดเฮียฟุกมาก่อน นี่ขั้นฝันจะขั้นบ่ ไอ้ขอเล่นหลังนึงเนี่ย
เท่านี้
อืมยัง
แจ้งเอาเจ้า
อืม นี่กี่บ่
ตอนนี้ก็บ่ายแล้วครับหิวข้าว กำลังเผาป่า สมาชิกมาเพิ่มนะครับเสียแป๊ก แป๊กมาเพิ่มกับพี่มิก เดี๋ยวพี่เบาว่าท่านได้อัดป่าครับเพลงใดพี่เบา บอกให้ฟังจากป่ากันนะมันเพลงใดป่าคือว่ากินเงีย <laughs> บอยใส่สูตรเทวดา ป่าก็มีเงียบอยู่ครับอันนี้ขนาดบ่อเด้ครับนี่อย่าคิดว่าสิได้ง่ายๆแนวมันอยู่ในน้ำ เดี๋ยวเผาป่าไปเรื่อยๆกันครับ ปั้นสลัดใหญ่
คุณเด้ผมตีไปทั้ง
<laughs> ว่าปั้นสลัด
เบ็ดเฮียฟุกอังเดียวเด้
เดี๋ยวชมไปเรื่อยๆครับ
ใช่นี่บ่เนี่ยนี่บ่
แต่บรรยากาศดีอยู่ครับแต่ป่าบ่ค่อยกิน
แล้วมันเป็น
แนวมันของอยู่ในน้ำเนาะ
มาครับมากินตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งปิ้งปลาคือเก่าล่ะครับเฮ้า ทีเด็ดข้างนอง
กันว่ากินกันกันว่าได้กินปลาก็จักสิวางเดี๋ยวมาซีดเบียดอยู่สาแท้
โอ้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
ๆมาไหนมิก เสียบลำ ลำบ้านจาก ร้านเดิมไหมเนี่ย
อันนี้ร้าน ไม่ เข้ม ตลาด
บักกองบ่นี่ ก่อนนี้จะลงรถเข้านั่ง เอาเบ็ดโยนลงไปแล้วเนี่ยว่าซาโจมีป่าบ่ แล้วก็ จู่ๆดึงขึ้นมา
คุยกันวันนี้
โอ้นายสร้างไข่ไข่แดงเลยมากเลย
ว่ามันตุ่มอยู่ มันบาง
ป่าไปอยู่นี่ ไปไอ้ผมไปอยู่บ้าน
ไปได้อีกปะเนี่ย ไม่ทำเลยนะ เจ้าตีไปยังไงบัดนี้ตีผ้าสากไปเพื่อนทุกขั้นเลยตีบัดนี้ โอ้ย โอ้ลูกพี่ ร้านอยู่ตรงไหนนะเนี่ยร้านตอน
ข้างร้านกาแฟไหม ข้างร้าน ตรงสี่แยก ร้านไม่เห็นเลย ตลาดนกกุ้ง
ขายปิ้งไก่หรือเปล่า ขายปิ้งไก่หรือเปล่า
ปิ้งไก่ ไก่ที่มันไปทั่วหน้าเวที
เออเออ
เออเป้าไทยอ่ะ
เออ
เออล่ะของแท้ละตั้ม
เขาดูเขาเขามาตับลาบ
ปูปลาร้า
น่าจาน
มาไป จำดีเลย
แล้วขี่ไก่อยู่นี่แม่
ไม่บอกเลย
ขี่ไก่บ้านนายก
โอ้มากว่า ไปตกปลาบ่คนวะ เขาไปอยู่ที่ไหนผมไปหน้าคนเด้อ นี่นี่
ที่เด็ดครับโอ้
โอ้แต่พ่อมากินปลามึงลูก
แซ่บคือเก่า
เนี่ยกินหลาย
แซ่บคือเก่าครับ ขางน้อง
อืม
สุดยอด คันลงน้ำ อิง ได้ปะ คันเบียดตัวเอาแนวตักแนวตัก อิงคันเบียดเปียตกน้ำเอาแนวตักแนวตักแนวตักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน
ให้เขาเข้าไปพักก่อน ตะคอติ
ปลาดุกปลาดุก
ปลาดุกหาย
คันเบียดเปียตกน้ำ
ได้นี่เอา
ตักเอาดีๆมันสิหลุด
มึงจับเอาเลยมึงจับเอาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวสายอยู่ใส่วะ
นี่ดิ
ดูข้างหลัง
เออปลาดุกไง ยกโป้นะยกโป้นะผู้เรียนท่านเอ้ยเกี่ยวไปมาท่านขั้นเบียด
คือมองมึงอยู่พ่อไปมากคือหมูคือหมูปลา
เดี๋ยวเบิ่งรายเดียวเด้อแต่กูบ่ได้เบิ่ง
เอามา ผ่าเลย
ไปหุ่นไปปลดอยู่หุ่น เออ ใครอยู่พี่บ่าวเขาเหลียวเห็นแต่ว่าเห็นนี่เรียบร้อย เออ พี่บ่าวเขาได้อัดป่าแล้วมือนี้
กินเลย
โอ้ เอาบ่นี่คือปล่อย
ยังไม่ถึงครึ่งตัวนั้นเลย นั่นเด้ปล่อยแน่นั่น
เป็นละพา
เออท้องเหลืองอ่องๆเลย
เด้
ครับผมสำหรับมื้อนี้
เว้ย
เก็บของแล้วครับ เจ้าหูจะเข้าแหบ่เดี๋ยวนี้ แหบ่มีเฝ้าเจ้าแหแบบไหนป่ามันสิเข้าจังไดอ่ะ นี่ว่านี่ต้น
ว่าเล่าแบบ มาเสียมาตะกอน
บ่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 
เราว่า
เดี๋ยวมาแก้มือไหม
เนี่ยมันตีบ่เหล่มันบ่ตี รู้ว่าเดียวเลยนี่
เก็บของเก็บอิหยังเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยว อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจังสิมาแก้มือใหม่ครับ อาทิตย์นี้ บ่ค่อยประสบความสำเร็จเท่าใดอาทิตย์นี้เดี๋ยวอาทิตย์หน้ามาแก้มือใหม่มาแก้มือแน่นอนมาแก้เบาๆเลย มาแก้แน่นอนครับ
ปิรันย่าน้ำจืดยังไม่เห็นตัวเลย
<laughs> อาจารย์อาจารย์มารอบบ่ายโอ้ ได้อัดป่าตัวหนึงปลาดิ้นน้อยตัวหนึง
หายน้ำมันลงกันนี่นะ
เดี๋ยวมาแก้มือครับ
อาทิตย์หน้าเจอกันไหมครับ เดี๋ยวเขาสิมาลาปีรัญญาน้ำจืดนะจระเม็ดจระเม็ด
เดี๋ยว ปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยครับ สวัสดีครับ